วันนี้เก็บงานต่อ งานกฐินนะเสร็จแล้ว งานกฐินเสร็จแล้วนะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเนาะ ที่มีส่วนร่วมในการอุปถัมภ์อุปัฏฐากพระที่จำพรรษาครบไตรมาส 3 เดือน ให้ได้อานิสงส์การเข้าพรรษา คือรับผ้ากฐินเปลี่ยนผ้าเก่าเป็นผ้าใหม่ เพื่อใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจทางพระศาสนา และก็เพื่อที่จะนำจตุปัจจัยยอดกฐินยอดเป็นผ้าป่า เป็นทุนในการสร้างศาสนวัตถุสร้างเมรุของวัดต่อไปนะ ถึงจะไม่มากไม่น้อย ไม่มากแต่ก็ว่าสะสมทุนไว้นะ ก็จะทำเมรุต่อไปนะ ทุกท่านทุกคน เก็บธงแล้วโยม เก็บขยะ เก็บขยะ เสร็จงานแล้วเก็บงาน เก็บขยะด้วย ทำความสะอาดวัดด้วย ก็ช่วยกันเก็บงานนะ ก็จะเสร็จแล้วล่ะ งานกฐินของเรา เก็บธง เก็บธง เก็บงานเสร็จ งานสุดท้ายแล้ว ค่ำแล้ว งานตาเก็บธงแล้ว แล้วก็ยังอีกงานต่อไปคือปริวาสกรรมและบุญปีใหม่ ว้าว การเก็บงานของเราในวันนี้นะ หลังจากที่เสร็จกฐิน ก็ถือว่าเก็บได้เยอะที่สุดนะ ก็ถือว่าเคลียร์ได้ทุกพื้นที่ ก็ยังมีบ้าง ก็มีเล็กน้อยนะ ก็ต้องขอขอบคุณนะ กับพระคุณเจ้าของเรานะ ซึ่ง ห้ารูปนะ ห้ารูปก็สู้กันไปนะ สู้กันไปเพื่อวัดเพื่อพระศาสนาของเรา มีอะไรก็ร่วมด้วยช่วยกันนะ ขออนุโมทนาขอบคุณนะ กับการเก็บงานและเตรียมงาน โอ้ เตรียมงานเก็บงาน เสร็จงานก็เก็บงานนะ ช่วงมีงานก็เตรียมงานนะ ก็ขอบุญกุศลที่เกิดขึ้นนะ จงส่งผลให้ท่านทั้งหลายนะ มีความสุข มีความเจริญโดยทั่วกันนะ ทุกท่านทุกคน พบกันใหม่นะ ในงานปริวาสกรรมที่วัดเสลานาก๊อกนะ 10 ถึง 20 ธันวาคมนะ 2568 ครั้งที่ 3 นะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันต่อไปนะ ทุกท่านทุกคน ขออนุโมทนาสาธุ